โอเค เมื่อกี้นะคะ เราคำนวณโดยใช้เครื่องคิดเลขแล้วนะคะ เราก็เป็นยังไงลูกเอามาเขียนนะคะ ในส่วนของ ความยาวของเส้นรอบวงจากการคำนวณนะคะ เมื่อกี้เราได้ 31.4 นะคะ หน่วยเป็นเซนติเมตรนั่นเอง ทีนี้เด็กๆเป็นยังไงลูก พอจะมองออกไหมลูก ในสิ่งที่โจทย์เขาต้องการให้ทำอะไรนะคะ ในแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้า 154 นี้นะคะ ในข้อที่ 2 เด็กๆต้องทำยังไงลูกความยาวของเส้นรอบวงกลมมีค่าเท่าไหร่ เรารู้แล้วว่าเมื่อกี้เนี่ยเราจะต้องเอา 3 ยังไงคะ ไปคูณกับเส้นผ่านศูนย์กลางคือ 17 ก็จะได้คำตอบในส่วนแรกใช่ไหม ส่วนในส่วนที่ 2 ก็คือ ความยาวของเส้นรอบวงโดยการคำนวณ เด็กๆใช้เครื่องคิดเลขได้นะคะ โดยการนำเอาเส้นผ่านศูนย์กลางคือ 17 ไปคูณกับอะไรลูก 3.14 ก็จะได้คำตอบของตัวนี้นะคะ โอเคไหม ส่วนในข้อที่ 3 นะคะ เด็กๆดู จุดตรงนี้ลูก 6.5 เซนติเมตรคืออะไรลูก 6.5 เซนติเมตรคืออะไรคะ ในข้อที่ 3 คืออะไร
ความยาวของเส้นรอบวง
ไม่ใช่ลูก มันคือรัศมีนะคะ มันคือรัศมีนะลูก ดังนั้น ในสิ่งที่โจทย์เขาต้องการบอกก็คือว่าเด็กๆจะต้องเอาเส้นผ่านศูนย์กลางไปคูณกับ 3 ใช่ไหม ในส่วนแรก แต่ตัวนี้เขาได้บอกเส้นผ่านศูนย์กลางมาให้ไหมรูปที่ 3 ไม่ได้บอกใช่ไหม แต่เขาบอกแค่รัศมี ดังนั้นเด็กๆต้องทำยังไงลูก บอกเส้น